ผีมันก็อยู่ทุกที่แหละ บางครั้งก็มาในฝัน บางครั้งก็มาเป็นเสียง หรือบางครั้งก็มาเป็นกลิ่น
แต่ที่ห้องของเราอ่ะก็มีอะไรแปลกๆนะใช่ไหมอุ่นใช่น่ากลัวมากเลยอะ
ผีอ่ะยังไม่น่ากลัวเท่าถูกแย่งกินขนมหรอก
แต่ผีที่เราเจออ่ะไม่ชอบแย่งกินขนมมาดิ เออไออุ่นวันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านจะกินอะไรหรือเปล่าพี่จะได้ไปซื้อให้
อืมไม่เอาอ่ะไม่หิวกินขนมแทนได้ไหม
อะขนมอีกแล้วเหรอถ้ากินขนมแบบเนี้ยพี่ว่าสักพักนึงก็คงท้องแบบเหมือนคนท้องอ่ะเวลาเดินก็จะหนักหนักท้องเดินไม่ไหวแน่นอน
ก็ขนมอ่ะมันอร่อยนี่นายังไม่แก่เลยเหมือนแม่เลยนะ
พี่หน้าแก่เหรอ
ใช่
โอเค
อ่ะงั้นพี่หวานพี่กลับห้องไปก่อนเลยนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอ่อพอดีเพิ่งนึกได้ว่าสมุดการบ้านของติดไปกับน้ำหนึ่งเดี๋ยวไปเอาที่บ้านพี่น้ำหนึ่งแป๊บนึงนะ
อืมอืมได้แต่อย่ากลับดึกนะเพราะว่าต้องกลับมาทำการบ้านแล้วก็อย่าทะเลทลายด้วย
รู้แล้วนะกลับไปในระวังจะผีหลอกนะเฮ้
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยขี้เกียจทำการบ้าน
ไม่เอาอืม
พอมีการบ้านแล้วง่วงนอนทันที
อืม
เอ๊ะคณิตเหมือนกันเลย
อืม
คณิตเหมือนกันเลย
อืม
ของพี่ยากกว่า
อืมยากกว่า
<laughs> เป็นไรอะไออุ่น
ก็การบ้านคณิตศาสตร์ของครูอังคณาวันนี้น่ะสิโคตรยากเลยไม่ได้สักข้อเลย
เอ้า เรียนรู้เรื่องวะเนี่ย
ไม่รู้แอบหลับในห้องมั้ง
เอ้า
ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน
ไหนข้อไหน
ข้อสิบ
อืม ก็ ก็ยากนิดหน่อยนะ แต่พี่ก็ทำไม่เป็นอ่ะอืมเอาไปเถอะ
ไหนบอกก็แอบรู้
พี่ว่านะ ขืนทำเสร็จอะได้แข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกแน่ๆเออทำทำไม่ถนัดก็ทำเสร็จเอง
อืมอืม
ลองคิดคิดเอา
สี่คูณสิบเท่ากับสิบหก เก้าคูณหกเท่ากับห้าสิบสี่
อืม
ฉลาดนะเนี่ย นี่มันการบ้านเด็กป สี่เหรอวะ ดีนะที่เรารีบตาย กลายมาเป็นผี ไม่ต้องเรียนหนังสือ
ไออุ่น กินขนมช้าๆหน่อยได้ไหมเนี่ยพี่เพิ่งกินได้แค่สามชิ้นเองขนมไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
อ้าวจานพี่หวานหนูเพิ่งกินไปแค่สามชิ้นเอง
พี่ก็กินได้แค่สามชิ้นเอง
แล้วใครจะกิน
ไม่รู้ กินช้าๆหน่อยดีนะเนี่ยซื้อมาเยอะ
เรื่อยๆนี่มันการบ้านอะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดทำเสร็จเผลอๆได้รับรางวัลโนเบลสาขาคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย
เห็นด้วยเลย โนเบลลอยอยู่แค่เอื้อม
โอ้รีบๆทำให้เสร็จเถอะอย่าบ่นเลยจะได้รีบไปเล่นเกมกันที่แม่เคยสั่งไว้ไงถ้าเรารีบทำการบ้านให้เสร็จเราจะได้รีบไปเล่นเกมกันเพราะพี่ก็เบื่อแล้ว <laughs> โอ้ยอุ่นกินขนมหมดอีกแล้วก็บอกให้กินช้าๆไงดูดิหมดอีกแล้วเนี่ยถุงที่สองแล้วนะ
ไอ้กันพี่หมูหวานหนูก็นั่งทำการบ้านอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้หยิบขนมพี่เลยนะ
ก็พี่เพิ่งกินได้แค่สามชิ้นเองเนี่ยถ้าแกไม่ได้กินพี่ไม่ได้กินแล้วใครจะกินนะไออุ่น
เราก็อยู่กันแค่สองคนเองนะ
ก็สองคนไง
ฉันกินเองแหละ
แล้วผีตัวนั้นมันตามมาไหมไออุ่น
พี่ถามหนูแล้วหนูจะไปถามใคร
ขนมยังไม่หมดเลย มากินด้วยกันสิ
อยู่ในนี้แล้วแม่ตามมาได้อีกนะ แม่ไม่เคยสอนแล้วไงว่าในห้องนอนเขาอ้ามเอาขนมเข้ามากินใช่ไหมพี่หมูหวาน
ใช่ แต่ไออุ่น ถ้าเขาอยากกินขนมก็ ปล่อยเขาไปเดี๋ยวออกไปหานะ
ผีอะไรของเธอเนี่ยจะมาหลอกให้กินขนม ที่เล่ามาเนี่ยถามจริงเหอะ แต่งเรื่องมาหลอกพวกเราใช่ไหม
โหถ้าไม่เจอเองก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน
แล้วตอนนี้เธอยังพักอยู่ที่ห้องนั้นอยู่หรือเปล่าอะ
ใครจะทนอยู่ไหวละแกหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนพ่อกับแม่ฉันก็พาฉันกับน้องสาวเนี่ยย้ายไปอยู่ในเมืองแล้ว
แล้วผีที่พี่เจอน่ะมันไปตามมากินขนมใหม่ที่บ้านพี่เหรอ
แหมจี อย่าไปตัดสินผีที่หมวดเขาเจอสิว่าจะตะกะเหมือนแกน่ะมีขนมที่ไหนไม่เคยพลาดจมูกไวยิ่งกว่ามดระวังจะอ้วนเอานะ
โหว่าแต่คนอื่นเขานะคุณขิมคุณนี่ก็ผอมสูงซะเหลือเกิน เอ๊ะดูไปดูมาขิมก็น่ารักดีนะเหมือนตัวการ์ตูนในการ์ตูนญี่ปุ่นเลย
หูยตาถึงนะแก ว่าแต่ตัวการ์ตูนตัวไหนเหรอ เซเลอร์มูนชิซุกะหรือว่ามารุโกะล่ะ
อืม โดเรมอนนะแก ก็พ่อแกกลมซะขนาดเนี้ย
นี่แกฉันได้ยินนะ
เออฉันว่าใจแอนน่าจะเหมาะสุดนะ
นี่ก็ยิ่งแปลก